พี่น้อง มื้อนี้เฮากะมาย่างปลาพี่น้อง นี่ปลาที่เฮาก้านมามื้อคืนนี้กับมื้อวานนี้พี่น้อง มื้อเช้านี้ให้แม่ไอ้เล็กมาคั่วให้พี่น้อง โอ้ เพิ่นคั่วปลาให้พี่น้อง บ่มีเวียก คั่วปลาให้ นี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็สิย่างไว้พี่น้อง ย่างงามๆ เหลืองๆ แดงๆ พี่น้อง โอ้ อันนี้ยังบ่เบิดเด้นะพี่น้อง ยังเหลืออีกกะละมังหนึ่ง นี่พี่น้อง อันนี้ก็มีแต่ปลาดุกพี่น้องนี่ ส่วนมากสิปลาดุกหลาย ปลาค่อบ่ค่อยมี อีกอย่างหนึ่งเฮาก็บ่ค่อยได้ใส่เบ็ดพี่น้อง เฮามีแต่ไปก้านเอา อันนี้ปลาที่เพิ่นสั่งไว้ประมาณโล เกือบ 2 โลแล้วพี่น้อง
แต่กี้มันเป็นเครื่องเก่า
เออ มันสิขึ้นเลย
เริ่มแห้ง เริ่มสมัดแล้วพี่น้อง ย่านแต่มันติด ติดคา ติดนี่แหละพี่น้อง เฮาก็พยายามพลิกดูๆ ให้ไฟมันอันนั้น พอดีพอดีพี่น้อง มันงามๆ เลยนี่พี่น้อง ย่างใส่ถังสีพี่น้อง โอ้ ใส่เตาถ่านเด้นี่พี่น้อง โอ้ เตา มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว่ามันสิได้หลายปานใด สิงามปานใดพี่น้อง สิเหลืองบ่พี่น้อง เหลืองๆ งามๆ พี่น้องเอ้ย <coughs> โอ้ ไฟกำลังลุกวับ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 อยู่พี่น้อง
มาเอาหยัง
เฮาก็สิมาพลิก สิมาพลิกมันพี่น้อง นี่ กำลังเหลือง กำลังเหลืองพี่น้อง โอ้ กำลังเหลือง กำลังงาม พลิกไปเรื่อยๆ พี่น้องเฮา โอ้ ฮ้อนก็พร้อมกันพี่น้อง โอ้ ติด ติด ติดพี่น้อง นั่น พี่น้องเอ้ย ค่อยพลิกไป โอ้ มันอยากติดเนี่ยพี่น้อง เออ ฮ้อน ฮ้อน โอ้ กำลังงามพี่น้อง เหลืองๆ โอ้ ติดๆ พี่น้อง พลิกเบิดเลยพี่น้อง โอ้โห งามๆ พี่น้อง กำลังเหลืองๆ นี่พี่น้อง โอ้ ปลาค่อบ่หลายพี่น้อง มีแต่ปลาดุก เฮาก็พลิกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม มาเบิ่งตอนที่มันสุก ตอนที่มันเหลืองๆ แล้วค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เพิ่มไฟใส่ เพิ่มถ่านใส่ มันลุกจักหน่อยพี่น้อง นี่แหละ งามๆ บัดนี้พี่น้อง มีควันจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แท้มีบักพร้าวเนาะพี่น้องเนาะ เปลือกบักพร้าวพี่น้อง ขูดใส่ให้มันเป็นควัน มันจะปลาเหลืองพี่น้อง สิงาม โอ้โห ฝนก็กำลังสิมาแล้ว มืดมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อแลงบ่ได้นอนอีกแล้วเฮา ไป เดี๋ยวเฮาสิปล่อยไว้จักหน่อยแล้วเฮาค่อยสิออกมาเบิ่งอีก มาพลิกอีกจักรอบหนึ่งพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เฮาก็สิได้มาเก็บแล้วเด้พี่น้องบัดนี้ นี่ ซุมปลาดุกซุมหยังนี่ก็สิได้เก็บออกซะก่อนพี่น้อง ซุมที่มันกรอบมันสุกแล้ว บ่พอบัดนี้ บัดนี้ก็สิได้เอาชุดที่สองลงมาเลยพี่น้องบัดนี้ เก็บแล้วก็สิเอาไปผึ่งแดดผึ่งหยังไว้จักหน่อยซะก่อนพี่น้อง ให้มันกรอบให้มันนั่นอีกซะก่อน มันย่างถ่านพี่น้อง มันก็เลยบ่เหลืองบ่หอม บ่คือจั่งย่างฟืนพี่น้อง เก็บ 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 เลือกออกพี่น้อง ซุมใดมันสุกนะ อันนี้บ่ได้บ่นี่
จับเบิ่งอันนี้ เอาข้างนี้ใส่ เอาข้างนี้ใส่ พี่น้อง ข้างหน้ามันได้แล้ว
พลิก
เอาข้างหลังนี้ใส่
พลิก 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 พี่น้อง งามๆ เลยพี่น้อง แกงปลาย้าง เฮาสิเฮ็ดน้ำพริกปลาย้างพี่น้อง <coughs> เราจะทำน้ำพริกปลาย้าง เฮาก็สิเลือก บัดนี้ก็สิเอาชุดใหม่ขึ้นมาพี่น้อง เดี๋ยวค่อยติดตามกันอีกทีหนึ่งครับผม เฮาก็ย่างเรียบร้อยแล้วนี่ นี่ล่ะพี่น้อง ปลาย้างที่เฮาได้มาพี่น้องเอ้ย ที่เฮาไปก้านปลา 2 คืน ก็เหลือปลาใหญ่บ่ คือแม่นเขาเจ้ามาเอาไปละ ยังอยู่มั้งพี่น้อง ปลาค่อพี่น้อง ซุมน้อยๆ นี่มันก็อยากสุก มันอยากแห้งแล้วพี่น้องนี่ เฮาก็สิเลือกออก ปลาค่อใส่พี่น้อง นี่ เลือกตัวน้อยๆ ออกพี่น้อง มันสิกรอบโพด ไฟอีก ถ่านอีกก้อนหนึ่งสิพอดีแล้วติพี่น้องเอ้ย <coughs> นี่ล่ะพี่น้อง ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เฮาคิดว่าสิเอามาเฮ็ดน้ำพริกปลาย้างพี่น้อง เฮ็ดน้ำพริกปลาย้างไว้ ไว้ถ้าจ้ำแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย นี่ คักๆ เลยนี่พี่น้อง ปลาย้าง หนุ่มดงมะกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อ มาให้กำลังใจ กดแชร์ กดไลค์ให้ครับผม สวัสดีครับ